ตอนออก
7ครับ โอ้ ผู้ทำประตูให้กับทีมแหลมฉบังซิตี้ได้กับหมายเลข33ครับ ผู้ทำประตูให้กับตีเสมอให้กับอาร์แบค บีอีซี เทโรศาสนครับ หมายเลข 7หมดเวลาการแข่งขันครับ
อาจจะหลายคนอาจจะล้ามานะครับ จากแมตช์เมื่อวันพุธมาแล้วก็วันนี้การต่อเกมของเรายังเรื่องการจบสกอร์ครับ เรา2-3แมตช์แล้วนะครับ เรามีโอกาสแล้ว
และขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับ
เราทำไม่ได้ครับ
ใครยังไม่ได้เป็น
นะครับ
เจ้าของครับเสื้อของสโมสร
โอเคเราอาจทำลูกแต่ระหว่างกลางไปสู่หน้าเนี่ยโอเคที่ผ่านมาเราได้ขาดคืนอันนี้เราโอเคเราเรื่องกลางสู่หน้าเนี่ยเรา
ทีมแหลมฉบังซิตี้ครับ มีขายที่ ช็อป ชลบุรีครับสาขาศรีราชาครับ
ค่อนข้างจะโอเคมีโอกาส ทำประตูมากขึ้นครับแต่โอเคมันเรื่องการจบสกอร์เนี่ยมัน
ก็ไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้ครับ
เราต้องไปแก้ไขในเรื่อง
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมาหมดแล้วครับทั้งคุณชื่อ
นี้